สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Bank DekD Podcast ซึ่งจะเป็นพอดแคสต์ที่พูดในเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และเรื่องราวดีๆต่างๆที่ Bank DekD อยากเล่าให้ฟัง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมรับฟังได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่channel Bank DekD วันนี้เรายังอยู่ใน Bank DekD Podcast เช่นเดิมนะครับ วันนี้เป็น EP พิเศษ วันนี้ตรงกับวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 หรือเป็นวันตรุษจีนของปี 2565 นี้นั่นเอง ไปฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกันดีกว่าว่าตรุษจีนคืออะไร และมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ ไปรับฟังกันได้เลยครับ วันตรุษจีน ปีพ.ศ. 2565 นั้น ตรงกับวันอังคารที่ 1 กุมภาพันธ์ 2565 เป็นหนึ่งในเทศกาลที่สำคัญที่สุดของชาวจีน ถือเป็นวันขึ้นปีใหม่ตามปฏิทินจีน คล้ายกับวันสงกรานต์ของไทย ชาวจีนทุกคนให้ความสำคัญกับวันนี้เป็นอย่างมาก มีการหยุดงานเป็นเวลานาน โรงเรียนสถาบันการศึกษาปิดเทอม หรือปิดภาคเรียนฤดูหนาวในช่วงนี้ ในวันตรุษจีน ชาวจีนจะมีการทำความสะอาดบ้านเรือน การเลือกซื้อของใช้ เสื้อผ้า ของใช้ภายในบ้านใหม่ๆ ซื้อของขวัญให้แก่ญาติมิตร บัตรอวยพร รวมถึงการเลือกซื้อของไหว้ อาทิ ปลา เป็ด ไก่ เนื้อสัตว์ ผลไม้ เป็นต้น สำหรับการไหว้บรรพบุรุษ และการเล่นพลุประทัด เป็นสิ่งที่มักเห็นกันทั่วไปตามบ้านเรือน จะถูกทำความสะอาด มีการขัดสีฉวีวรรณทาสีใหม่ ประดับประดาไฟเพื่อความสวยงาม ประดับกระดาษที่มีคำอวยพรหน้าบ้าน สวมใส่เสื้อผ้าใหม่สีแดง ซึ่งเป็นสีมงคลของชาวเชื้อสายจีน 1 วันก่อนวันปีใหม่จีนนั้น คือวันสุดท้ายของปีนั่นเอง เป็นคืนที่ครึกครื้นที่สุด ใครที่ไปทำงานห่างเหินบ้านเกิด ต่างก็พยายามอย่างสุดความสามารถที่จะกลับมาฉลองวันปีใหม่ที่บ้าน ช่วงมื้อค่ำคืนก่อนวันปีใหม่นั้น ทุกคนในครอบครัวจะนั่งกันพร้อมหน้าล้อมโต๊ะอาหาร ชนแก้วอวยพรปีใหม่กัน ในช่วงเวลานี้ทุกบ้านจะเต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ พอถึงเวลาเที่ยงคืน คนจีนทางเหนือก็จะเริ่มทำเกี๊ยวหรือเจียวจี คนจีนทางใต้ก็จะปั้นลูกอีทำน้ำเชื่อม ทำไปชิมไป ทานกันครึกครื้นอย่างยิ่ง เช้าวันรุ่งขึ้น ทุกคนจะตื่นแต่เช้า เยี่ยมเพื่อนบ้าน เพื่อนฝูงเพื่ออวยพรปีใหม่ ประวัติวันตรุษจีนหรือวันปีใหม่จีนนั้นคล้ายคลึงกับวันปีใหม่ในประเทศทางตะวันตก ร่องรอยทางประเพณี พิธีกรรมความเป็นมาของการฉลองตรุษจีนนั้น มีมานานกว่าทศวรรษ เกือบ 100 ปี จริงๆแล้วอาจจะนานมากกว่านั้น จนไม่สามารถย้อนกลับไปดูได้ว่า เริ่มต้นนั้นฉลองมาตั้งแต่เมื่อไหร่ ตรุษจีนนั้นเป็นที่รู้จักและจำได้ทั่วไปว่าเป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลฤดูใบไม้ผลิและการฉลองเป็นเวลานานถึง 15 วัน การเตรียมงานฉลองนั้นส่วนใหญ่จะเริ่ม 1 เดือนก่อนวันตรุษจีน คล้ายกับวันคริสต์มาสของประเทศตะวันตก เมื่อผู้คนเริ่มซื้อของขวัญสิ่งต่างๆ เพื่อประดับบ้านเรือน อาหารและเสื้อผ้า การทำความสะอาดครั้งใหญ่ก็เริ่มต้นขึ้นในวันก่อนวันตรุษจีน บ้านเรือนจะถูกทำความสะอาดตั้งแต่บนลงล่าง หน้าบ้านยันท้ายบ้าน ซึ่งหมายถึงการกวาดเอาโชคร้ายออกไป ประตูหน้าต่างมีการขัดสีฉวีวรรณทาสีใหม่ซึ่งสีแดงเป็นสีนิยม ประตูหน้าต่างจะถูกประดับประดาด้วยกระดาษที่มีคำอวยพรอย่างเช่น อยู่ดีมีสุข ร่ำรวย และอายุยืนเป็นต้น ที่มาของวันตรุษจีนนั้นเกิดจากการจัดขึ้นเพื่อตั้งใจที่จะฉลองฤดูใบไม้ผลิเนื่องจากช่วงก่อนวันตรุษจีนนั้น ประเทศจีนปกคลุมไปด้วยหิมะ จึงไม่สามารถทำการเกษตรได้ เมื่อเข้าถึงฤดูใบไม้ผลิจึงจะสามารถเพาะปลูกพืชผักได้ตามปกติ ชาวจีนจึงกำหนดให้วันแรกของฤดูใบไม้ผลิในแต่ละปีเป็นวันสำคัญที่เรียกว่าวันตรุษจีน อาหารในวันตรุษจีนนั้น ประเพณีและพิธีกรรมต่างๆ นั้นผูกไว้กับทุกสิ่งทุกอย่างตั้งแต่อาหารไปจนถึงเสื้อผ้า อาหารค่ำนั้นประกอบด้วยอาหารทะเลและอาหารนึ่ง เช่นขนมจีบ ซึ่งแต่ละอย่างจะมีความหมายต่างๆกันไป อาหารอันโอชะอย่างเช่นกุ้ง จะหมายถึงชีวิตที่รุ่งเรืองและความสุข เป่าฮื้อ หมายถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ดี สลัดปลาสดจะนำมาซึ่งโชคดี จีใช้หรือผมเทวดา สาหร่าย ดูคล้ายผมแต่กินได้ จะนำความร่ำรวยมาให้ และขนมต้ม หมายถึงบรรพบุรุษอวยพร เสื้อผ้าในวันตรุษจีนนั้น การใส่เสื้อผ้าสีแดงถือเป็นสีที่เป็นมงคล เป็นการไล่ปีศาจร้ายให้ออกไป และการใส่สีดำหรือขาวนั้นเป็นสิ่งต้องห้าม ซึ่งสีเหล่านี้ถือว่าเป็นสีแห่งการไว้ทุกข์ หลังจากอาหารค่ำทุกคนในครอบครัวนั่งกันจนเช้าเพื่อรอวันใหม่ โดยการเล่นเกมเล่นไพ่หรือดูรายการทีวีที่เกี่ยวกับวันตรุษจีน และในวันนี้จะต้องไม่โกรธริษยาหรือไม่พอใจ เพื่อเป็นสิริมงคลที่ดีสำหรับปีที่กำลังจะมาถึง อาหารในวันตรุษจีนนั้น ในวันตรุษจีน อาหารจะถูกรับประทานมากกว่าวันอื่นในปี อาหารชนิดต่างๆ ที่ปฏิบัติกันมาจนเป็นประเพณี จะถูกจัดเตรียมเพื่อญาติพี่น้องและเพื่อนฝูง รวมไปถึงคนรู้จักที่ได้เสียไปแล้ว ในวันตรุษจีน ครอบครัวชาวจีนจะทานผักที่เรียกว่าใช้ ถึงแม้ผักชนิดต่างๆ ที่นำมาปรุงจะเป็นเพียงรากหรือผักที่มีลักษณะเป็นเส้นใหญ่ หลายคนก็เชื่อว่าผักต่างๆ มีความหมายที่เป็นมงคลในตัวของมันเอง ของไหว้ของวันตรุษจีนนั้น ในหมวดอาหาร 1. ไก่ หมายถึงสำหรับความเจริญก้าวหน้า ซึ่งไก่นั้นจะต้องยังมีหัว หาง และเท้าอยู่ เพื่อเป็นการแสดงให้เห็นถึงความสมบูรณ์ 2. เป็ด หมายถึงความเหลือกินเหลือใช้ 3. หมู หมายถึงความอุดมสมบูรณ์ 4. ปลาทั้งตัว หมายถึงเป็นตัวแทนแห่งการอยู่ร่วมกันและความอุดมสมบูรณ์ 5. หมี่ซั่ว หมายถึงอายุยืนยาว 6. เม็ดบัว หมายถึงการมีลูกหลานที่เป็นผู้ชาย 7. ถั่วตัด หมายถึงแท่งเงิน 8. สาหร่ายทะเลสีดำ หมายถึงความร่ำรวย ความมั่งคั่ง 9. หน่อไม้ หมายถึงการอวยพรให้มีแต่ความสุข 10. เกาลัด หมายถึงเงิน 11. เต้าหู้หมักที่ทำจากถั่วแห้ง หมายถึงความร่ำรวยและความสุข เต้าหู้ที่ทำมาจากถั่วสดนั้นจะไม่นำมาร่วมกับอาหารในวันนี้ เนื่องจากสีขาวซึ่งเป็นสีแห่งความโชคร้ายสำหรับปีใหม่และหมายถึงการไว้ทุกข์ หมวดผลไม้ 1. กล้วย หมายถึงการขวากโชคลาภ 2. ส้มสีทอง หมายถึงสวัสดีมหามงคล 3. องุ่น หมายถึงความเพิ่มพูน 4. สับปะรด หมายถึงการมีโชคมาหา 5. แอปเปิล หมายถึงความสันติสุข 6. สาลี่ หมายถึงเงินทองไหลมาเทมา หมวดขนม 1. ขนมสาลี่ หมายถึงรุ่งเรืองเฟื่องฟู 2. ซาลาเปาหรือหมั่นโถ หมายถึงความโชคดี 3. ขนมไข่ หมายถึงความเจริญเติบโต 4. ขนมถ้วยฟู หมายถึงเพิ่มพูนรุ่งเรือง 5. ขนมจันอับ หมายถึงมีสุขตลอดไป 6. ขนมเทียน หมายถึงเจริญรุ่งเรือง 7. ขนมเข่ง หมายถึงความหวานชื่น ความเชื่อเรื่องโชคลางในวันตรุษจีน ในวันตรุษจีนทุกคนจะไม่พูดคำหยาบหรือพูดคำที่ไม่เป็นมงคล หรือคำที่มีความหมายเป็นใน และคำว่าสี่ซึ่งออกเสียงคล้ายความตายก็จะต้องไม่พูดออกมา ต้องไม่มีการพูดถึงความตายหรือการใกล้ตาย หรือเรื่องผีสางเป็นเรื่องที่ต้องห้าม เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในปีเก่าๆก็จะต้องไม่เอามาพูดถึง ซึ่งการพูดควรมีแต่เรื่องอนาคต และทุกอย่างที่ดีกับปีใหม่และการเริ่มต้นใหม่ 1. หากคุณร้องไห้ในวันปีใหม่ คุณอาจจะมีเรื่องเสียใจไปตลอดปี ดังนั้นแม้แต่เด็กดื้อที่ปฏิบัติตัวไม่ดี ผู้ใหญ่ก็จะทนและไม่ตีสั่งสอน 2. การแต่งกายและความสะอาด ในวันตรุษจีนเราไม่ควรสระผม เพราะนั่นจะหมายถึงเราชำระล้างความโชคดีของเราออกไป เสื้อผ้าสีแดงเป็นสีที่นิยมสวมใส่ในช่วงเทศกาลนี้ สีแดงถือเป็นสีสว่าง สีแห่งความสุข ซึ่งจะนำความสว่างและเจิดจ้ามาให้แก่ผู้สวมใส่ เชื่อกันว่าอารมณ์และการปฏิบัติตนในวันปีใหม่จะส่งให้มีผลดีและผลร้ายได้ตลอดทั้งปี เด็กๆและคนโสดเพื่อรวมไปถึงญาติใกล้ชิดจะได้อั่งเปาซึ่งเป็นซองสีแดงใส่ด้วยธนบัตรใหม่เพื่อโชคดี 3. วันตรุษจีนกับความเชื่ออื่นๆสำหรับคนที่เชื่อโชคลางมากๆก่อนออกจากบ้านเพื่อไปเยี่ยมเยียนเพื่อนหรือญาติอาจมีการเชิญสินแสเพื่อหาฤกษ์ที่เหมาะสมในการออกจากบ้านและทางที่จะไปเพื่อเป็นความเป็นสิริมงคล 4. บุคคลแรกที่พบและคำพูดที่ได้ยินคำแรกของปีมีความหมายสำคัญมากถือว่าจะส่งผลให้มีผลได้ตลอดทั้งปีการได้ยินเสียงนกร้องเพลง หรือเห็นนกสีแดงหรือนกนางแอ่นถือเป็นโชคดี 5. การเข้าไปหาใครในห้องนอนในวันตรุษจีนการเข้าห้องนอนผู้อื่นในวันตรุษจีนถือเป็นเรื่องโชคร้ายมากดังนั้นไม่ว่าจะเป็นคนป่วยหรือปกติก็ต้องแต่งตัวออกมานั่งในห้องรับแขก 6. ไม่ควรใช้มีดหรือกรรไกรในวันตรุษจีนเพราะชาวจีนเชื่อว่าจะเป็นการตัดโชคดีทุกวันนี้ไม่ใช่ว่าชาวจีนทุกคนจะคงยังเชื่อความเชื่อที่มีมาแต่ทุกคนก็ยังคงยึดถือและปฏิบัติตามเพราะสิ่งเหล่านี้เปรียบเสมือนธรรมเนียมและวัฒนธรรมโดยที่ชาวจีนตระหนักดีว่าการปฏิบัติตามขนบธรรมเนียมประเพณีแต่เก่าก่อนนั้นเป็นการแสดงถึงความเป็นครอบครัวและเอกลักษณ์ของตน อั่งเปาเป็นสัญลักษณ์ที่ทุกคนทราบดีในวันตรุษจีนคืออั่งเปาสีแดงโดยมีธรรมเนียมคือผู้ใหญ่ที่ผ่านการแต่งงานมาและทำงานมีรายได้แล้วจะมอบซองสีแดงที่มีเงินจำนวนหนึ่งข้างในให้กับเด็กๆที่มีอายุต่ำกว่าหรือยังไม่ได้ทำงานพร้อมกล่าวสวัสดีปีใหม่ซึ่งสีแดงของอั่งเปานั้นมีความหมายถึงความโชคดีและเงินที่ใส่นั้นมักจะมีจำนวนเป็นเลขนำโชคของจีนนั่นคือเลข8สำหรับคำอวยพรในวันตรุษจีนนั้น 1. อย่างที่ทุกคนได้ทราบกันดีคำว่าซินเจียยู่อี่ซินนี่ฮวดไช้แปลว่าปีใหม่ขอให้ทุกอย่างสมหวังปีใหม่ขอให้ร่ำรวย 2. ซินเจิงรู่อีซินเนียนฝาชายแปลว่าปีใหม่ขอให้ทุกอย่างสมหวังปีใหม่ขอให้ทุกอย่างร่ำรวย 3. เจ้าใช้ชินเป่าแปลว่าเงินทองไหลมาเทมาทรัพย์สมบัติเข้าบ้าน 4. ฟู่หลูชวงฉวน แปลว่าสิริมงคลเงินทองอำนาจวาสนา 5. จูหนีเจียนคังแปลว่าขอให้คุณสุขภาพแข็งแรง 6. จูหนีฉางโสแปลว่าขอให้คุณอายุยืนยาว 7. จูหนีฉุนหลีแปลว่า ขอให้คุณประสบความสำเร็จคำอวยพรเหล่านี้เป็นภาษาจีนซึ่งผมอาจจะออกเสียงไม่ถูกต้อง จึงขออภัยมาณที่นี้ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดของวันตรุษจีน วันตรุษจีนของปี 2565 ยังไม่จบ วันตรุษจีนนั้นมีทั้งหมด 5 วันด้วยกัน เริ่มต้นในวันที่ 1 คือวันที่ 26 มกราคม คือวันไหว้ส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์ หรือไหว้เหล่าเอียเจที ซึ่งเราได้ทำพอดแคสต์อธิบาย และเล่าเรื่องของวันไหว้ส่งเสด็จเจ้าขึ้นสวรรค์ไปแล้ว ใน EP ก่อนหน้านี้ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ 2. วันที่ 30 มกราคม คือวันจ่าย เป็นวันที่ประชาชน ชาวจีน ไปจับจ่ายใช้สอย เพื่อนำมาไหว้ในวันที่ 31 มกราคม คือวันไหว้กล้วยนิโจย หรือวันไหว้สิ้นปี กลางคืนไหว้รับฉายสิงเอียะ ซึ่งเราได้ทำเรื่องราวเกี่ยวข้องกับการไหว้กล้วยนิโจ หรือการไหว้สิ้นปีไปแล้ว ใน EP ก่อนหน้านี้ อย่าลืมไปติดตามด้วยนะครับ 4. ในวันนี้เป็นวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 นั่นคือวันตรุษจีน หรือวันปีใหม่ของคนชาวจีนนั่นเอง และสุดท้าย 5. ในวันที่ 4 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2565 คือวันรับเจ้ากลับจากสวรรค์ หรือวันไหว้รับเหล่าเอียะเหล่าที และนี่คือทั้งหมดของเรื่องราวในวันตรุษจีน หากว่าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาฟังเรื่องราวที่น่าสนใจของวันตรุษจีนในวันนี้ด้วยครับ และถ้าหากว่าชอบคลิปในลักษณะนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD ใน YouTube และ Bank DekD Podcast ในช่องทางต่างๆ อาทิ Spotify Apple Podcast เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้ต่อไป และพบกันใน EP หน้าสำหรับ EP นี้ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญสมหวังปรารถนาในวันตรุษจีน และขอให้ปี 2565 ของทุกคน เป็นปีที่ทุกคนมีความสุข ร่ำรวย และสมหวังในทุกๆเรื่อง และพบกันใน EP หน้า อย่าลืมติดตามกันต่อว่า Bank DekD Podcast จะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ มาเล่าให้คนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับ และพบกันครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สิ้นสุดการฟังพอดแคสต์ในวันนี้แล้ว ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe Bank DekD Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ Bank DekD ได้สร้างคอนเทนต์ดีๆเหล่านี้อีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ฟังมาจนจบ แล้วพบกันใน EP หน้า EP ต่อไปจะเป็นเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ